สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณร้านค้านะคะที่จัดส่งสินค้าดีๆมาให้ทดลองใช้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับปุ๋ยบำรุงต้นไม้ของเรานะคะ กระปุกนี้นะคะจะเป็นสารก่อจุลินทรีย์ค่ะเพื่อนๆ ปริมาณเขาจะอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ ตัวนี้แบคทีเรียที่มีประสิทธิผลมากนะคะ ตัวนี้ช่วยยังไงนะคะ ก็คือช่วยเรื่องของการกระตุ้นต้นนะคะ เสริมราก บำรุง ต้านโรค เพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยนะคะ เพื่อการดูดซึมที่ดีค่ะ ทำให้ปุ๋ยของเรานะคะ สามารถส่งอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ได้นะคะเพื่อนๆ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจมีปักตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ลองทดลองใช้ดูค่ะ ตัวนี้เขาช่วยบำรุงเรื่องราก กระตุ้นเรื่องรากนะคะ แตกตา ดีค่ะเพื่อนๆ และทางร้านก็มีให้ช้อนไว้สำหรับตักตรงนี้มาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เขาบรรจุภัณฑ์มาอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนใช้เราก็แกะฟอยล์ออกนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่แกะฟอยล์ออกตรงนี้ก็สามารถเก็บผลิตภัณฑ์ไว้ได้นานเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยเคมีสามธาตุค่ะ สูตร สิบห้า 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 นะคะ ตัวนี้ก็เพียงแต่เราใช้โรยต้นไม้ง่ายๆสบายๆนะคะ ทำให้ออกดอก ดอกต้นไม้เขียว ผลไม้ผักนะคะ พวกนี้ต่างๆเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตที่ดีค่ะ เพิ่มการเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะคะ ช่วยการดูดซึม แล้วก็เร่งผลค่ะ ให้ต้นนะคะเขามีสุขภาพที่ดียาวนานค่ะ กระปุกนี้นะคะเพื่อนๆจะมีปริมาณนะคะอยู่ที่ สามร้อย กรัมค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายด้วยค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นกระปุกมามีช้อนตักให้อย่างดีนะคะ หรือถ้าเราสั่งมาแล้วนี่เรายังไม่ใช้อายุงานก็สามารถเก็บรักษาได้ถึง ห้า ปีเลยค่ะ ดูหมดอายุได้ที่ข้างกระปุกนะคะเพื่อนๆ เพียงแต่เราโรยเมล็ดปุ๋ยให้ทั่วผิวดินนะคะ อย่าใส่ปริมาณมากเกินไปนะคะ มันจะช่วยบำรุงต้นให้เราสมบูรณ์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกัน